ปลาหมึก พี่น้อง คำใหญ่มาก สวัสดีจ้าพี่น้อง ช่องนู๋เอ๋ Channel ด้วยจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้จะพามากิน นี่ นี่ ซุปบักแปบ พี่น้องเบิ่ง น่ากินบ่ บ่ได้กินนานแล้วพี่น้องเบิ่งแบบ โอ้โห อร่อยอร่อยเลยจ้าพี่น้องจ้า นี่ก็จะมีทอดปลาหมึกแห้ง ไข่ยางมะตูม พี่น้องเบิ่ง นี่ โอ้โห เอแบบต้มไป 6 นาทีเนาะ ไข่ยางมะตูม 6 นาที มันจะแบบอย่างนี้แหละพี่น้อง แบบเอบ่มักต้มแบบสุกหลาย ต้มแบบประมาณนี้จ้ะ พอดี เนี่ย มื้อนี้เอคึดอยากข้าวสวย เนี่ยพี่น้อง มื้อนี้ขอแบบกินแต่ข้าวเหนียวเนาะพี่น้อง ก็เลยแบบอยากข้าวสวย ซุปบักแปบ เฮ็ดใส่บาตรนำเนาะ มื้อเช้าเนี่ยพี่น้อง เอก็จะคลุกอย่างนี้ให้มันเข้ากันเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้อยากกินแบบเปิบมือ มือเปิบ ไข่ กินอย่างนี้ มันก็จะอร่อยเนาะพี่น้อง อื้อหือ หอม ปลาหมึก ปลาหมึกไข่ สั่งน้องมา 2 โลพี่น้อง สั่งตรงจากสมุทรปราการ โลละ 900 กว่าบาท อื้อหือ ขออภัยในความเปื้อนมือ อื้อหือ พี่น้อง กระดาษทิชชู่เหรอ เบิ่งไข่พี่น้อง เห็นปะ ไข่ยางมะตูมพี่น้อง เบิ่ง โอ้โห ไข่เหลืองคือแบบ ไข่เหลือง พี่น้องเบิ่ง อร่อยอ่ะ ยิ่งรูปมันเยอะ โทรศัพท์จักเป็นอีหยัง โทรศัพท์ใหม่ข้อย ปลาหมึก พี่น้อง คำใหญ่มาก กินคำใหญ่ก็จริง แต่ของเคี้ยวละเอียด ขอมีแต่แฮงกินแฮงอ้วน อันนี้แฮงกินแฮงจ่อย กินได้นะพี่น้อง โลนึง สั่งมา 2 โล กินเบิดไปแล้วโลนึง อันนี้เหลืออยู่ถุงนึงอีก เหลืออยู่แค่ครึ่งถุง มักกิน ข้าวสวยฮ้อนๆ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เข้ากันพี่น้อง เสมอ อื้อหือ แบบ เอบ่ได้ถ่ายบรรยากาศแบบธรรมชาติคือเก่าเลยจ้ะพี่น้องจ๋า พอดีเอซื้อบ้านใหม่ เอมาอยู่บ้านใหม่เนาะ นั่นก็จะเป็นบ้านที่เอมาเช่าเขาเจ้าอยู่จ้ะ บ้านเช่า นี่เป็นบ้านตัวเอง ที่จริงอะเป็นคนเพชรบูรณ์นั่นแหละจ้ะ บ้านพ่อบ้านแม่อยู่เพชรบูรณ์ ทำงานที่อุดรธานี แบบว่าเฮาเฮ็ดงานได้ประมาณสักพักหนึ่ง เฮาก็เก็บเงินจ้ะ อันนี้ก็บ่ได้ซื้อสดดอกจ้ะพี่น้องจ๋า ก็ผ่อนธนาคารเหมือนเดิม <laughs> บ่มีเงินซื้อสดดอกจ้ะ <laughs> อันนี้คือกินอิ่มแล้วก็จะไปทำการอบขนมปังเนาะ ไปอบขนมปังเพื่อที่จะเอาไปกินที่ทำงานเวลาอยากของหวาน เลยจะพยายามแบบว่าบ่กินน้ำหวาน พยายามแบบบ่ได้งดดอก กินนานๆเทื่อกิน แล้วขนมหวานคือกัน นานๆเทื่อกิน เอก็สิซื้อขนมปังโฮลวีต แล้วก็สิมาอบใส่กับอันกล้วยน้ำว้า ใส่หม้อทอดไร้น้ำมันเด้อจ้ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวท้ายคลิปนี้เอก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้เอแหน่เด้อจ้า